ม่สุคก้าม่สุงปีปีน้องๆเอ้ยก็เอเสพบัปันแห้งข้าใส่หมอหอมกุกกุโกนก,ก,ก,กูดิกุตั้งตะโมตั้งเซงค่ะอ,อ๋อเมื่อในเป็นวันที่สิบเดลือนธนเจเปียสเนส้าเอค่ะในตอนในี่นอ่อนปีปีน้องๆเฮ้าค่ะเมื่อตัวเงาลายดีตั้งปอนลอยโฮนอีกหนึ่งวาจังหนังในเนี่ยค่ะอ,อ๋อปังตึ๊กลอยโคนตุ้มย้อนป้าปี่น้องเมืองกึ๋งเลยปลายเพหมอกหาปากป้ายย้อนปังตึกในเกดตดับซึก SFPP และ RCSS เขาอันเป็นอยู่จ้อมตีนลอยโคนจะเวงเกซีมีมาเลินปายแลพี่น้องวานดอกหน้าปางในใจเวงเกซีเขาเลยปเพ่ปังตึกหมอก2แห่งไปยยาวกวยมกะป้าตางพี่น้องจะเวงเมืองกึ่งก่อเลยไปเพ่เที่ยง5ปากปายก็ในเมืองกึ่งก่อนึงละเนติจุ่มเงาหางเสียงใต้ว่า เมื่อวันที่8เดือนโทนเจคีสองเห็นเศ้าเอ็นนันไดเง้ยนเสียงกองแตกจ้อมหลอยกะละขิ้มลอยคนแหล่พี่น้องในอึง่งเมืองขุนเหมือนจ้งหนังวานนำเต่าวานก้องวานจามวานพักเพชรวานปางหล่อวานกุ้งมง วานบากีนโนเจมเจอในตั้งเสียงมีหมอกหนึ่งปากแปดสิบปลายอ่อนกันปลายซ่อคมจอมวัดว่าอันเตอดเพ่กำพองอันเตอรเพ่เนี่ยค่ะกำพองในปลายมาจึงเม,มื่อวันที่แปดมังเจอซ้ำปลายมาเมื่อวันที่เก่าวานในก้นวานลาดว่าเลยเงน้เสียงเขายื้อกันตั้งลอยกลาปนแลปลายมาไหนค่ะปลายมาเนี่ยค่ะว่ะ เมลิโอเนข่าม้ามีไวดีก้องหนองหลีกีองววานแหล่งอันมีในเอิ่งวานหอยพี่น้องวานมาเคีนูขา่าวซ้ำาปกว่าดีดัง้งไปกว่าตั้งตาดหมอกโคหโลมปุ้นในอ๋ออันไปามาในหลังเฮิอนกวนหมอก5าซิปหลังเโฮโือนหมอก5าโคหกวนซ้าปาก80ปดยิปขาตึกหามาเหวแ่แหลวานเจ้อนั้นกอห้าไขมีไก่เว้งไวแ้แหล ่ไปมีไผไหลจอยเถียมเขาโหลดได้ก็โหลดตั้งจอยเถียมกูเมียวเจ็มเขาน้ําตั้งกินพาห่มโคนอนเจอไหนมันใจสืบลาเถียงว่าป่วนมาเมื่อวันที่6เดือนธันวาคมปี2521นั่นก็พี่น้องเอิงเมืองขนลังเฮืนหมอกนปากปายโคน3ปาก70ปายมาซอโมวัดกยองวานฮยแลกยองพาเองเมืองนหนังเก่า หาเขาได้ก็มีปาฏิโหเซออีกป้าจุ้มอ่าไอเขาเอาตั้งกินตั้งยำแลผพาห่มโคน,นอนจอยเทียมพองเลยคะ่ะสังว่าพิ่นตีจําดีไก่แค่จอยเทียมเนจึงกับสึกกับสืบจอยเทียมกว่านเลยตีใต้แสงหานเมืองกึ๋ง09 4590 03363หลุงเหงจ้อเมืองขนนเก3 4015 1468จะเล่สามเมืองขนสนเก่ สี่ศูนย์สองหนึ่งาาสองหกในกอลายยูหนคะ่ะออคะอันนี้เป็นตอนหนึ่งเฮกาไในฮาคคาแต่กอดด้วยเทียงตอนหนึ่งในค่นเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นตีตั้งปอดตอนก้นวานในคะนนาะก้นวานปลายเพ่บอกเมื่อสมนา้าเติงยาหมากหนะคะ่ะก้นวานอิดอึง่งเมืองนังเจเวงเกซีเจตอนลอยเลี่ยม อันไล่ปายเพย้อนปังตึกในเกตับศึก SFP และ RCSS เขาคิ้มติ่นลอยคนนั่นตึงยามหมากกองพ่องปอกมือซอมนะตีวานและและเข้าห้องยาเนะะี่ยค่ะกวนวานอีกก่อนนึงอันมาซอคมไว้อยู่ดีวัดย่องหนองโวเอ่งมืงนางลั่ในดีจุ่มเงาหางเสงใต้ว่า เขาไล่ปลายมามีหมอกเหลินป้ายซ้าเป็นพ้องโหลเฮ็ดหน้ายาวแ,แลเมื่อวันที่เจ็ดเลินทนเจ็ปี2อ2เหเร้าเอดนั่นก้นวานหมอกสิบป้ายอ่อนกันเมื่อขึ้นติวานพ้องเขาตึกโกมเหวียวและซอมหน้าอยู่นั่นมากรองหลันเขามาดิในนะมาตึองยาใส่กลุ่มกกนปานางนุ่งอายุส0สิบป้ายน่นค่ะก้นวานลาดว่าอโลยเนี่าค่ะวอโลปีน้อง พี่น้องหวานอีเท่าค่ะปายมาสําปอนเลยลืยลนปายเห่าค่ะกําพองกอไทยไว้ไปไล่เฮ็ดกําพองกอโตกาไปไล่เฮ็ดกําพองกออังเตซอมนั่นค่ะ,ะตั้งสุกซากหียวแลอําจังเฮ็ดหื้อลําโหลําตันหียวแลมือแลเพิ่มมือกอโหซ้ําอ่าซ้ําเป็นจังนั้นนั่นค่ะยิงนะคะมืออ่อนกันตื้อเฮ็ดหน้านัาน่นเนาะมีคนหมอป,ปนะค่ะกํานั้นไมากอง อ่าคู่ว่าลูกตีตั้งไหลมามาเตยหาใส่นางนุง้งเตอใส่ดีกลุ่มกลฝ่ายซ้ายมันไหนแหละเนียดเอามันกว่าที่ห้องยาเมื่งน้องที่ห้องยาเมื่งน้องซ้วาว่าอ่ามีมอยาลงในเหวแหล่น่ไลอ้อนเอามานั่งกว่าที่ห้องยาโคล้าเนี่ยค่ะจ่องไล่จ่องไล่ไม่ใจห้าใน,นี่นั่นเต่ก็ก้วยกว่าส่งยังไปปอกมากขึ้นแหละไปไล่คู่เนี่ยค่ะ มานาันั่งสืบลาเทียงว่าเนี่ยค่ะว่านเขานั่นในเลอเสซีเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอ่าจัางเฮ็ดกินการสังก้อยกะว่าป้อเมื่อเฮ็ดการซ้ํา,ามาย่าหมักจึ่งไหนอ่าป้อไขรเฮ็ดอ่าป้อไครฮัดเมื่อกันเย้าป้ออ่าเมื่อก็เดออ่ำมีสังกินตาตั้งปีกอบไหนในไขย้อนต้องป่านให้กึดปันปังตึกให้กึดปันปังตึกเนาะตาเขาป้อตด็ดลเมื่อเฮ็ดกินการหากินเล้งต้องนันวันเนี่ยค่ะ ก้นหวานเทียงก็นึงก็งกลาดว่าในวันนั้นน่ะที่หิมวันเขาอําไล่เงีเ้ยสิงตึกกันกวยกาว่าเขาอัปเดตเฮ็ดศึกมดงอยยื้อกันกวยแน่เนะาะจังสาม,มาเตใส่ก้นหวานวันที่ในแต่ก็สงกองเย็ยนไวน้ในอ ดิวัดย่องหนองโบนหน่อยมีพี่น้องวันอิดวันหมักหน้าวานนันหนองเต้าวันน้ำหม้อทรายเขาสีวันตั้งเสียงป้าลุกอ่อนก้นหลงปายเพมาอยู่โขมมไว้ยสี่ปากป้ายเข้าไปมาเจ๋มือวันที่3มเหรินทนวีปีสองเห็นเศร้าเอ็ดแต่เขานําตั้งกินนั่นมีผูดเแีนปฏาด,ดีโฮเือนําตูพี่น้องสีป้อเกยกเมเกีซีเมืงองกึ่งเมืองหนองเขาอ่อนกันมาจอยแถมไหว้นะคะ่ะ ต่าป้าอยู่ลีในก็อมอยาเมึองนั่งเข่ามาด้วยปันไว้อยู่กว่ยกาวาป้อปังตึกอ่ำไปเย็นแต่เขานำตั้งกินตีอับอ่ำป้อในอ่สังว่าพีนองตีจำตีไกแค่จอยเทียมก้นปายเพศดีวาดย่อ้งนองววในจึงกับสืบเลยดีหมยฟุ้นเจ้าเฉาลงย่อ้งนองววส่วนเก่าหกเจปดหเจ็ศสเจในก่อนเลยยู่ในคา ข้อมูลอันในเลยปึงอีกเอามาดีค้องการข่าวเงาหางเสงใต้ว่าไนข่าอ อ๋อค่ะพี่พี่น้องนฮค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวเงาค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยรองในอตอนลอยคนหน่อยค่ะนะคนดังเกซีว่าจังหนึ่งไหนไหนคขข้อมูลอันนี้ค่ะนะเป็นข้อมูลอัปเดตลื่นสุดต่อถึงเมื่อวันที่เก่าเมื่อวานหนค่ะเนาะในวันที่10ใเนี่ยมีรองหล,กลักไล่สองเสียนเจ้อมาเที่ยงในปอฮอกค่ะเลฮูเย,าาย่าเนก็จังขึ้นออกมาปนผ่าลาในป่นพี่น้องฮกค่ะเทียงในคะนเนาะพี่น้องค่ะถ่อมกันอยู่ที่หลายตั้งหลายวันหลายเมืองหลายไหนก็ แคนต่อฟางอยู่ฟางกินกันขนนะ้านดตั้งเป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยก็จะมาแห้งไหนาเยาพองยามือเหลียวในนี่ค่ะนะตั้งเป็นในมันอยู่ไกเห้าค่ะนะมันอยู่จำจำ,จำห้าก้อยในขะะ้าวกำนันเลยรป้ะว่าห้าคะ่ะฟังตัวห้าเลยลีกากหลีกกันหน้าในะค่ะนาะหนังเฮอสมโพธิรดเพนันวะใน,นคะ่ะยินจมกูก็ดที่ับถอนปันแห้งคะ่ะอายอนให้พี่นอคะ่ะอยู่เลก,กินวานึ้นเย่เมซุงมามีเงินคำกันเสกัาคะ่ะ นางหือหงอาา้อที่ห่งเงาไล่คืดตันกุมมือวันนั้นก็แค่ต่อเตไว้ซับยสักใครใส่ยกับไหนกันน้อมีลองหล,กลักไล่สองซึ่งหือ้อไหนได้เอามาอุบลัดไข่ในปันปีๆน,น้องห้าขาไฮไลท์ห่วงเงาไล่คืดตันจอมวันอยู่วันไหนค่ะอ,อ๋อออค่ะไม่ส่งกูก็ค่ะ